กินข้าวกับแจ่วปลาทู สะเดาลวก วันนี้แจ่วปลาทูแซ่บมาก กับข้าวบ้านๆนะคะ สไตล์บ้านๆดีวันนี้ยายน้องก็ได้มะละ มะละขี้นกนี่ค่ะ ข้างบ้านนะคะมะเขือเปราะข้างบ้าน มะเขือเปราะข้างบ้าน เห็นบ่น้อมึงย่านี่เห็น มะละข้างบ้านยายน้องบ่นอน ยายหมุนยายหมุน ยุงก็หลายนะคะนี่ สะเดาสะเดาทวายอายายน้องบอกสะเดาทวาย พร้อมกับข้าวใหม่นะคะข้าวใหม่ อันนี้ยายจี๊ดหุงนี่สงสัยจะเป็นที่น้องชายเอามาให้ แล้วก็มีอาเอามาให้ด้วยค่ะ ข้าวใหม่ ข้าวใหม่เขาก็จะเหนียวเหนียวขาวขาวแบบนี้เลยนะคะข้าวปีนี้ บ้านยายน้องเรียกข้าวใหม่ อืม เหนียว เหนียวนิ่ม เข้ากันกับน้ำพริกเลยค่ะ โอ้โหหอม ข้าวหอมนะคะข้าวหอมแล้วเม็ดข้าวขาว ข้าวปีนี้นะคะข้าวใหม่เพิ่งเกี่ยวแล้วก็ สีมากิน อืม สะเดากระบอกขมหรอกค่ะ สะเดาทวาย หืมถ้ามีขนมจีนเนาะ ถ้าที่กินก็ขนมจีนต้องเพิ่ม น้ำปลาร้าเข้าไปอีก มันข้นเกิน ข้าวไหม้เหนียวนึบเลย อืม มะระนะคะ มะระขี้นก เดี๋ยวน้องจะเก็บมากิน ทีละสี่หน่วยห้าหน่วย ตามภาษา ไม่ได้กินแจ่วนานมาก อืม ข้าวใหม่เหนียวมาก มะระก็แซ่บเฉย อืม ได้มาสี่หน่วย เมื่อก่อนก็คิดว่ามันจะขมมากนะคะ ไม่เคยกิน แต่พอกินจริงแล้วอร่อยติดใจ อืม อืม เขือเปราะ เขือเปราะอ่อนๆ อืม บ่ขมเลยนะคะ แซ่บเสย สะเดา แค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะ กับข้าวบ้านเฮา อืม แจ่วปลาทู อืม ข้าวไหม้หอมหอมเหนียวเหนียว กินกับปลาเค็มเข้ากันนะเนี่ย เข้ากันนะ อืม สะเดาก็บ่มีรสขมเลยนะคะ เป็นแซ่บค่ะ สะเดาพันทวาย อายายน้องบอก อืม เผ็ดอยู่ กับสะเดา ไปละ ขอบคุณนะคะ ที่ชมคลิปยายน้องจนจบนะคะเพื่อนขาปังเลิฟๆนะคะทุกคน